แม่ที่เสียเงินหลายขึ้นก็เก่าก็ซ้ำแต่ส่วนสาเหตุที่เฮ็ดให้ผักราคาแพงคิดว่าน่าจะเป็นผลกระทบจากวิกฤตน้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่เฮ็ดให้พื้นที่การเกษตรเสียหายและก็เฮ็ดให้การขนส่งที่ยากลำบากขึ้นเพราะผักส่วนหลายก็สิมาจากหลาย
ครับต่อไปก็ กรองสีครับ ลงสีรอบที่ 2 ชมพูมุก ชมพูบานเย็นครับ รอบนี้ครับช่างลงสีจริงรอบที่2ครับ
ตลาดไม้เสมอ ราคาผักแพงก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ
มันดำลวกแดงลวกไทยเนาะ
เบิ่งแยงในเด้อหาวิธีแก้ปัญหาซอยแน่
อ๋ออยู่ดัมซิ่ง
บ่ให้ราคาเพิ่มสูงขึ้น
ขณะนี้ช่างก็กำลังลงสีครับ ลงสีหัวครับของ เดก้าครับอีซูซูเดก้าของเสียหนุ่มครับทรัพย์สกุลนาครับ อำเภอบ้านกรวด
นี่แหละวันที่ 3
ลงสีจริงรอบที่2ครับ
บ้านรถโมบายขายผักราคาถูก
โอ้เริ่มสวยแล้วครับตัวนี้เป็นชมพูครับชมพูมุกบานเย็นครับ
กัน กรุงเทพและปริมณฑลส่วนที่สิขยายไปในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือบ่นั้นภายในจังหวัดกำลังพิจารณาจากลมหายใจสดชื่นสบู่จิ้งหรีด2สูตรถูโตทุโตล้างหน้าล้างตาคุณ
มาดูกันครับนี่ครับรอบที่2ก็สีก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สีก็ออกประมาณนี้ครับสีชมพู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับรอติดตามชมคลิปตอนต่อไปครับ